มาดูปัญหาขยะตามหัวเมืองใหญ่ที่ยังจัดการไม่ได้นะครับ ก็เป็นอีกประเด็นที่รายการของเราติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่ดูจะซับซ้อนมากกว่าพื้นที่อื่นๆนะครับ เพราะว่าหน่วยงานท้องถิ่นซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ที่ตั้งของบ่อขยะเดิมของเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ปิดทางนำขยะเข้าไปทิ้ง โดยอ้างว่ามันกระทบกับคนในชุมชน พอทีนี้จะย้ายขยะไปทิ้งในพื้นที่อื่น อีกพื้นที่หนึ่ง ก็โดนชาวบ้านออกมาคัดค้านอีกนะครับคำถามก็คือแล้วขยะกว่าวันละ 200 ตัน มันจะไปอยู่ที่ไหนครับ
รถขยะเทศบาลนครหาดใหญ่ขนขยะวิ่งเข้าโรงคัดแยกอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาเพื่อนำขยะเข้ามากำจัดในโรงคัดแยกหลังเทศบาลเมืองควนลังตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่ไม่ให้เทศบาลนครหาดใหญ่นำขยะเข้าไปทิ้งในพื้นที่โดยอ้างว่าส่งผลกระทบกับชุมชนทำให้เทศบาลนครหาดใหญ่ต้องขนขยะวันละ230 ตันมากำจัดที่โรงคัดแยกขยะอำเภอคลองหอยโข่ง หลังขนขยะมาทิ้งในพื้นที่ได้เพียง 11 วัน ชาวอำเภอคลองหอยโข่งได้นัดรวมตัวคัดค้านการนำขยะของเทศบาลนครหาดใหญ่มาทิ้งในพื้นที่ โดยอ้างว่ารถขยะของเทศบาลสร้างปัญหาให้ชุมชนสกปรกจากน้ำขยะรั่วไหล และมีขยะตกหล่นตลอดเส้นทางส่งผลกระทบกับชุมชน และการนำขยะมาทิ้งก็ไม่ได้ผ่านกระบวนการสอบถามความคิดเห็นของคนในชุมชน
ผมว่ามันไม่เหมาะสมตั้งแต่แรกแล้วครับ เพราะว่าขบวนการนำมา ก็ไม่ชัดเจนตั้งแต่แรก เหมือนการทำประชาคม ก็มันไม่ชัดเจนนะครับ
เอานี่มาที่
โรงงานคัดแยกขยะอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาที่รับขยะจากเทศบาลนครหาดใหญ่เข้ามากำจัดวันละ
ทีนี้ ไม่ได้แค่นี้มันกันดีพอดีเลย
230 ตัน เคยถูกชาวบ้านในพื้นที่รวมตัวประท้วงมาแล้วหลายครั้ง หลังอ้างว่าขยะในโรงงานส่งกลิ่นเหม็นรบกวนคนในชุมชน และมีน้ำเสียจากกองขยะไหลลงคลองสาธารณะและคลองต้นน้ำ ปัจจุบันภายในโรงงานก็ยังมีขยะเก่าตกค้างประมาณ 50,000 ตัน ชาวบ้านจึงไม่เห็นด้วยที่นำขยะเข้ามาเพิ่มในชุมชน
เคยคุยเคยประชุมกันว่าเขาจะแก้ปัญหา คือให้ขยะเนี่ยเป็นศูนย์คือไม่มีกลิ่น หรือว่าขยะที่กองอยู่เยอะๆนะครับ ก็ ที่คุยกันอยู่หลายๆครั้งนะครับ แต่แก้ปัญหาไม่ได้
การคัดค้านของชาวบ้านไม่ขยะจากนอกพื้นที่เข้ามาในชุมชนทำให้นายอำเภอคลองหอยโข่งและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียกตัวแทนโรงงานกำจัดขยะเข้าหารือและมีมติให้โรงงานระงับการนำขยะของเทศบาลนครหาดใหญ่เข้ามากำจัดในโรงคัดแยกและให้ทางโรงงานกำจัดขยะค้างเก่าซึ่งมีอยู่ประมาณ 50,000 ตันให้หมดภายใน 6 เดือนก่อนจะรับขยะของเทศบาลนครหาดใหญ่เข้ามากำจัด
เสนอว่าให้ทาง บริษัทเนี่ย ไปแก้ไขปัญหาขยะตกค้าง 50,000 ตันให้แล้วเสร็จก่อน ดูศักยภาพในการแก้ไขปัญหากำจัดสิ่งปฏิกูลขยะเนี่ยได้แค่ไหน หลังจากนั้นถ้าเกิดเขาทำได้นี่ เขาจะเพิ่มกำลังผลิตหรือจะรับขยะจากเทศบาลนครหาดใหญ่เทศบาลอื่นๆชาวบ้านก็ ผู้แทนชาวบ้านก็ไม่ได้คัดค้านอะไรด้วยเพียงแต่ว่าอยากดูตรงนี้ก่อน
เทศบาลนครหาดใหญ่มีที่ทิ้งขยะเป็นของตัวเองเนื้อที่ประมาณ 135 ไร่อยู่ในพื้นที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแต่ถูกเทศบาลเมืองควนลังปิดเส้นทางเข้าออกบ่อขยะทำให้เทศบาลนครหาดใหญ่ไม่สามารถนำขยะไปทิ้งที่บ่อขยะได้โดยเทศบาลเมืองควนลังอ้างว่าบ่อขยะของเทศบาลนครหาดใหญ่ส่งผลกระทบกับชุมชน และมีน้ำเสียจากกองขยะไหลลงแหล่งน้ำทำให้เทศบาลนครหาดใหญ่ต้องนำขยะมากำจัดที่อำเภอคลองหอยโข่ง
ในอนาคตเนี่ยผมได้คุยกับอบจ.นะครับซึ่งต่อไปจะมีโรงงานไฟฟ้าเกิดขึ้น นะครับผมมีคณะทำงานนักวิชาการประมาณ15คนได้สรุปมาแล้วประมาณนี้ครับนอกจากนั้น ในเรื่องของ ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในชุมชนในพื้นที่นะครับเราก็ประชุมชุมชน สร้างความร่วมมือการคัดแยกขยะต่างๆเพื่อลดปริมาณขยะลงอย่างไรก็ตามเมื่อนักท่องเที่ยวมีมากขึ้นขยะต้องมีมากขึ้นตามลำดับ
ปัญหาไม่มีที่ทิ้งขยะอาจจะทำให้ขยะในตัวเมืองอำเภอหาดใหญ่ซึ่งมีอยู่วันละ 230 ตันอาจจะไม่มีที่กำจัดเรื่องนี้นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่บอกว่าสามารถแก้ปัญหาได้และไม่กระทบกับประชาชนหรือนักท่องเที่ยว